จับตาอั้มพัชราภาดินเนอร์ไฮโซคนดังทำแฟนๆอดลุ้นไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าจับตานางเอกตัวแม่ อั้มพัชราภาชัยเชื้อดินเนอร์ไฮโซคนดังงานนี้ทำเอาแฟนๆอดลุ้นไม่ได้จริงๆเลยจ้า เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนๆเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอั้มก็ยังไม่ขาดหายไปแถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วยและต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือจนทำเอาหลายๆคนยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้มพัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวไทยอีกด้วย ล่าสุดทางด้านอั้มพัชราภาได้ออกมาโพสต์รูปภาพไปดินเนอร์กับแก๊งเพื่อน ซึ่งงานนี้ก็โดนจับตามอง หลังมีภาพร่วมกับไฮโซนินที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เคยถ่ายภาพด้วยกัน ก็ทำเอาแฟนๆอดลุ้นไม่ได้ โดยทางด้านอั้มพัชราภาได้ออกมาโพสต์ข้อความ ออกมาทานข้าวกับเพื่อนบ้าง เดี๋ยวเพื่อนจะลืมหน้า